สวัสดี ค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลานสกามาทำสัญญากลุ่มที่ขอรับเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะกลุ่มปลูกชะอมไว้เพื่อจำหน่าย หมู่ที่หนึ่งตำบลขุนทะเลอำเภอลานสกานะคะซึ่งนำโดยดิฉันนางสาวสุกรีธาอรุณจิตพัฒนาการอำเภอลานสกานะคะและก็พัฒนากรประจำตำบล
สวัสดีครับธีรพงษ์ทองสมุทร
แล้วก็ชื่อนางสาว
นางสาววิชญาดา จันทร์
นะคะ วันนี้นะคะตามที่ทางกลุ่มปลูกหญ้านะคะไว้กลุ่มปลูกชะอมไว้เพื่อจำหน่ายนะคะ ได้ขอ กู้เงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เสนอโครงการไปยังคณะอนุกรรมการกลั่นกรองนะคะ คณะอนุกรรมการกลั่นกรองก็ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบ เราก็ได้ส่งโครงการไปให้จังหวัดนะคะ ซึ่งจังหวัดได้อนุมัติโครงการแล้วนะคะ ซึ่งของเราก็เป็นการขอกู้เงินต่อยอดรอบที่
ที่สอง
รอบที่สองนะคะ ซึ่งในรอบแรกที่ผ่านมาเราก็ชำระคืนเงินครบกำหนดทุกงวดนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งวินัยในการชำระคืนเงินก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอ และเมื่อได้รับอนุมัติแล้วเราก็ไปเปิดบัญชีกันเรียบร้อยแล้ว เปิดบัญชีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือต้องทำสัญญาสัญญาเพื่อ ยืนยันว่าท่าน นะคะกลุ่มปลูกชะอมไว้เพื่อจำหน่ายได้กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เป็นเงินทุนหมุนเวียนจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไปใช้ในการหมุนเวียนปลูกชะอม หลังจากทำสัญญา เสร็จแล้วนะคะ จังหวัดจะโอนเงินเข้าบัญชีของท่านวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะ เมื่อเขาโอนเงินแล้วเราก็สมุดไปกลับ แล้วก็นำเงินมาใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่เราเขียนรายละเอียดไว้ว่าเราจะซื้ออะไรบ้างในโครงการนะคะ เมื่อซื้อแล้วก็นะคะ เราก็ต้องรายงานความก้าวหน้าในกลุ่มไลน์กู้เงินทุนหมุนเวียนปี หกเก้า เราจะสื่อสารกันผ่านทางช่องทางไลน์นะ สมมติว่าใกล้จะถึงกำหนดชำระเงินแล้วก็ส่งสลิปมาให้เราทางไลน์ เพราะเราจะต้องนำสลิปของท่านเนี่ยไปแนบลิงก์ให้จังหวัดด้วยนะ นั่นนี่คือขั้นตอนนะคะ ดำเนินการซื้อวัตถุอุปกรณ์แล้วเราก็ต้องรายงานผล การขับเคลื่อนกลุ่มของเราไปปลูกชะอม รายงานผลหน่อย ปลูกชะอมตอนนี้มีเดิมเดิมอยู่แล้ว ยังไงรายงานหัวหน้าทราบไปปลูกเพิ่มกี่กิ่งนะรายงานมานะ แล้วก็ปลูกแล้วไปขายที่ไหน ตอนขายตอนมีคนมาซื้อก็รายงานมาหน่อยหัวหน้าจะได้เห็นความคืบหน้าและหัวหน้าก็จะได้นำผลงานของเราเนี่ย ไปรายงานให้คณะอนุอำเภอเขาได้รับทราบงวดแรกภายในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะไม่จำเป็นต้องรอให้ห้านะคะวันที่หนึ่งก็ได้ เพราะว่ามีบางทีพอวันที่ห้าสมมติวันที่ห้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ เราก็ต้องชำระก่อนแล้ว เพราะไม่เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ จังหวัดเขาจะ โทรถามหัวหน้าโทรถามเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ทำไมวันที่ห้าเรายังไม่ชำระเงินนะคะหัวหน้าก็ต้องเอ่อต้องเข้ามาที่กลุ่มอีกมาสืบถามมาสอบถามติดตามดูว่ากลุ่มเป็นยังไงเดือนนี้ทำไมถึงผิดนัดชำระหนี้นะคะค่ะก็ขอฝากทางกลุ่มนะคะ ให้ดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ขายชะอมได้เยอะๆ แล้วก็ได้แบ่งเงินกันเยอะๆนะคะ ก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนประธานกลุ่มคนไหนคะ
สวัสดีค่ะ สุปานี สินธุค่ะ หัวหน้ากลุ่ม
อืม อ่าค่ะอ่าต่อไ
ชะอม
สวัสดีค่ะ
ป
ชื่อนางสาวสุภัทราแก้วสองดวงค่ะ
อ่าสมาชิกกลุ่มอีก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรินทร์ ธุระวงศ์ค่ะ
อ่าสมาชิกกลุ่มอีกคนหนึ่งค่ะ
เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
ทั้งสามคนก็ขอฝากนะคะ